You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ เป็นเจ้าของ Suzuki Swift GL Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเต็มพิกัด ได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ล็อกอินผ่าน PC ทุกวัน ได้ไอเทมเจ๋งๆ ทุกวัน กับโปรโมชั่นดีๆ เพื่อคุณ หรือจะซื้อแพ็กเกจแบบจัดเต็ม ก็ได้รางวัลพิเศษที่ไม่เหมือนใคร กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ ผลฟุตบอลเมื่อคืนนั้นเลสเตอร์แพ้ลิเวอร์พูล0-3 ครับเลสเตอร์มีฟอร์มที่ไม่ดีเอาซะเลยครับ รูปแบบไม่ชัดเจน เกมรุกทำไม่ได้เกมรับเสียง่ายครับ แล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลได้ประตูจากเคอร์ติสโจนไป 2 ลูก แล้วก็ลูกฟรีคิกของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีก 1 ลูกทำให้การลุ้น top four ยังคงสนุกเข้มข้นต่อไปนะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราแล้วชื่นชอบก็รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับแมนยูไนเต็ดเปิดตัวชุดแข่งย้อนยุคชุดเรโทรสีน้ำเงินครับ ที่ใช้ในปี 1988 ถึง 1990 อย่างเป็นทางการ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาถือเป็นชุดที่ออกต่อจากปีก่อนครับ สีแดงที่ขายถล่มทลาย แฟนๆ อย่าลืมไปหาจับจองกันได้ที่อาลีฟุตบอลและก็ Adidas ประเทศไทยนะครับ ต่อที่บทสัมภาษณ์ดีๆของโอเลกุนาโซชาหลังกลับไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นครั้งแรกหลังอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีม โอเล่ต้องการให้ตระกูลเกเซอร์เนี่ยออกจากสโมสรโดยเร็วที่สุดครับ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาไม่พอใจเจ้าของทีมเป็นอย่างมาก คือการปฏิเสธสัญญาเออร์ลิงฮาแลนด์ในขณะที่อายุ 17 ปีมีค่าตัว 4 ล้านปอนด์ในตอนนั้น ก่อนกลายเป็นดาวยิงร้อนแรงที่สุดของพรีเมียร์ลีกซีซั่นปัจจุบัน ผมคุยกับยูไนเต็ดบอกพวกเขาว่ามีกองหน้าพรสวรรค์สูง ทีมควรไปดึงมา แต่น่าเสียดายพวกเขาไม่ฟังครับกับเงินแค่ 4 ล้านปอนด์ แล้วก็โอเล่เล่าถึงบรรยากาศความประทับใจตอนคุมทีมด้วยว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่เคยได้เป็นผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดไม่มีเวลาไหนจะดีไปกว่าช่วงเวลาแบบนี้อีกแล้ว บางครั้งคุณต้องยอมรับว่าซิตี้และลิเวอร์พูลทำได้ดี ครั้งหนึ่งเราเคยได้ที่ 2 ครับ อีกครั้งเราได้ที่ 3 เรามีสถิติไม่แพ้ใครยาวนานด้วย สิ่งนั้นบ่งบอกบางอย่าง แต่การแข่งขันยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ ทีมอื่นมีการเสริมทัพ และทุกเกมเป็นเกมที่ยาก เกมที่โอเล่ประทับใจคือการเอาชนะเปแอสเชในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพลิกเข้ารอบครับจากจุดโทษของแรชฟอร์ดและคว้าชัยเหนือซิตี้ 2-0 ที่สกอตต์แม็กโทมิเนยิงไกลครึ่งสนามก่อนช่วงโควิด -19 โอเล่ได้พูดถึงไมเคิลคาริกเพื่อนคู่คิดที่สู้เคียงข้างกันมาตอนเขาคุมทีม ผมมั่นใจว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดในอนาคตได้ ไมเคิลดูแลทุกอย่างตั้งแต่เรื่องเล็กไปจนถึงภารกิจใหญ่ๆ ความซื่อสัตย์ ความจงรักภักดี ความรู้เขามีทุกอย่าง ผมหวังว่าทีมจะมีผลงานที่ดีภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก แต่ถ้าในอนาคตเขาไม่ได้อยู่กับทีม หวังว่าไมเคิลคาริกจะถูกเลือกจากสโมสร เพราะทีมเราต้องการเขา พูดถึงงานที่ทำอยู่ตอนนี้และโอกาสกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของยูไนเต็ด ผมมีงานอื่นอยู่ถ้ามีโอกาสและมันเหมาะสมสำหรับการติดต่อเข้ามา ผมจะไม่ทำงานเพียงเพราะต้องทำมันต้องเป็นสิ่งพิเศษวัฒนธรรมใหม่ๆหรือสโมสรที่น่าตื่นเต้นจริงๆ บางทียูไนเต็ดอาจจะต้องการให้ผมกลับมาก็ได้ใครจะไปรู้นะลูกอมน่าจะหมายถึงงานส่วนอื่นที่ไม่ใช่ผู้จัดการทีมนะครับ โอเลกุนาโซชายังเป็นที่รักของแฟนๆยูไนเต็ดเสมอแม้เขาจะไม่ได้คุมทีมแล้วเขาไม่ได้มีมิดฟิลด์ตัวกลางแบบคาเซมิโร่และเอริคเซ่นและไม่ได้มีนักเตะที่ต้องการหลายๆตำแหน่งครับแต่เขาก็ทำงานเต็มที่ที่รับมอบหมายอย่างสุดความสามารถ นาโอเล่ปฏิเสธข้อเสนอจากทีมในพรีเมียร์ลีกและในยุโรปหลายทีมยังคุมทีมเยาวชนของคริสเตียนซุนทีมในลีกนอร์เวย์และติดตามเชียร์ทีมรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบได้ใจพวกเรา มาดูสถานการณ์ปัจจุบันครับผลงานในบ้านของยูไนเต็ดถือเป็นจุดแข็งภายใต้ยุคเทนฮากปีศาจแดงเก็บคลีนชีทได้ 6 เกมติดต่อกันแล้วในพรีเมียร์ลีกนานที่สุดในรอบ 13 ปีหลังสุด ยูไนเต็ดเคยไม่เสียประตูในโอลด์แทรฟฟอร์ด 7 เกมติดกันในปี 2010 ครับลูกทีมของเทนฮากมีโอกาสทำลายสถิติได้หากพวกเขาไม่เสียประตูในเกมพบเชลซีและฟูลแลม2นัดสุดท้ายในบ้านโดยจะมีเกมบุกเยือนบอร์นมัธในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก่อน มาดูข่าวภายในทีมและการปล่อยนักเตะขาออกครับด้วยกฎ Financial Fair Play และการเคลียร์ขุมกำลังเพื่อเปิดทางสำหรับนักเตะใหม่ที่จะดึงเข้ามา เริ่มมีข่าวจากหลายสื่อแล้วว่านักเตะชุดใหญ่ที่สโมสรพร้อมจะปล่อยออกมีใครบ้างทั้งที่อาจจะได้ค่าตัวและปล่อยฟรี2คนที่จะเก็บเข้าของออกจากทีมแน่ๆตามที่สื่อคาดการหลังหมดสัญญาโดยไม่ได้ค่าตัวคือฟิลโจนส์กับอักเซล ตวนเซเบ้2เซนเตอร์ฮาฟโดยมีเอริกบายี่และเลเตเลสที่ปล่อยยืมไปที่มักเซและเซบียาที่อาจจะขายได้เงินเล็กน้อยตามการคาดการณ์ ส่วนตัวรุกแอนโทนีอิลังกาเป็นคนที่สื่อพูดถึงมากที่สุดครับว่าเอริกเทนฮากอาจจะตัดใจขายเขาไปเลยหรือจะปล่อยยืมก่อนเพราะอายุยังน้อยโดยผู้เล่นดาวรุ่งคนอื่นๆน่าจะมีหลายคนที่ออกจากทีมไปเช่นกันทั้งปล่อยยืมหมดสัญญาและขายทีมระดับลีกรอง ตัวเลือกในแผนเกมรับที่ยูไนเต็ดอาจจะดึงเข้ามามีข่าวเชื่อมโยงกับหลายคนครับทั้งเยเรนทิมเบอร์และคิมมินแจ แอ็กเซลดีซาซี่ชองแคลโตดิโบและมาร์เกอร์ฮีที่ต้องแย่งกับอาร์เซนอล ล่าสุดปรากฏชื่อของโมฮัมเหม็ดซิมาคานกองหลังอายุน้อยจากไลป์ซิกเข้ามาอีกหนึ่งคนที่สโมสรกำลังจับตาดูอยู่อายุ 23 ปีเป็นชาวฝรั่งเศสเชื้อสายกินีครับข้อดีของซิมาคานสามารถเล่นทั้งเซนเตอร์แบ็คขวาและมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งอาจจะตอบโจทย์ในความยืดหยุ่นของตำแหน่งและแทคติกที่เทนฮากวางลงไป ไลป์ซิกได้มาจากซาบูกทีมในลีกเอิงที่ 15 ล้านยูโรครับแต่เขายังมีสัญญายาวกับทีมดังจากบุนเดสลีกาถึงปี 2027 แต่ข่าวไม่ได้แรงมากนักซึ่งอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาหลังจากนี้หรือหายเงียบไป ข่าวกองกลางที่หลายคนลุ้นว่าสุดท้ายแล้วเทนฮากจะเลือกใครและจะเสริมจริงหรือเปล่าในตลาดรอบใหม่สองนักเตะจากไบรตันทั้งมอยเซสไคเซโดและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มีโอกาสจะได้ย้ายออกจากทีมจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโรเบโตเดชาบีกุนซือไบรตันบอกว่าทีมกำลังทำงานเพื่อก้าวขึ้นไปเป็นทีมใหญ่ตอนนี้เรายังไม่ถึงจุดนั้นแต่เราต้องการจะเป็นเพื่อเข้าไปเล่นในบอลยุโรป นักเตะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเราโชคดีที่มีนักเตะเก่งๆหากไม่มีผู้เล่นเหล่านี้เราอาจจะไม่บรรลุเป้าหมายเราอาจจะต้องเสียใครคนใดคนหนึ่งไประหว่างมอยเซส ไคเซโดหรือแม็กอลิสเตอร์ และเราจะดึงนักเตะดีๆเข้ามาทั้งมิโตมะและเอสตูปิยานจะอยู่กับทีมต่อถือเป็นบทสัมภาษณ์ที่ทำให้ทั้งยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลรวมถึงอาร์เซนอลที่สนใจ2กองกลางของทีมนกนางนวลเนี่ยได้ลุ้นมากขึ้นครับที่จะเดินดีลเข้ามาเสริมทีม อีกข้อมูลที่ถือเป็นเรื่องสำคัญคือแม็กอลิสเตอร์ต้องการเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหากยูไนเต็ดติดท็อปโฟร์ปีศาจแดงก็จะมีโอกาสดีกว่าที่จะโน้มน้าวใจนักเตะ มาถึงข่าวกองหลังที่ไม่ใช่เป้าหมายแรกๆครับที่ทีมจะซื้อเข้ามาแต่ถ้าระดมทุนได้กับการขายนักเตะออกไปบางส่วนก็อาจจะมีงบประมาณเหลือในการซื้อผู้เล่นตำแหน่งนี้ข่าวที่มาแรงมาช่วงดึกเมื่อคืนสื่อท้องถิ่นอิตาลีอย่างมัตติโน่ครับเผยว่าคิมมินแจ ตัดสินใจที่ย้ายร่วมทัพแมนยูไนเต็ดแล้วตอนนี้เหลือแค่รายละเอียดต่างๆเท่านั้นโดยค่าฉีกสัญญาของเขาจะเริ่มทำงานในวันที่ 1 กรกฎาคมถึง 15 กรกฎาคมที่จะถึงนะครับซึ่งข่าวเริ่มแรงในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 43.5 ล้านปอนด์แม้นาโปลีต้องการให้คิมยกเลิกค่าฉีกสัญญาแต่เจ้าตัวปฏิเสธไปดีลนี้ยังไม่มีการยืนยันจากนักข่าวดังหรือว่าสื่อระดับสูงนะครับเป็นดีลที่มีแนวโน้มลุ้นได้ แต่ก็ยังไม่ 100% ส่วนหนึ่งยูไนเต็ดอาจจะต้องเล่นดีลนี้เพราะรู้เงินที่ต้องจ่ายแน่นอนครับซึ่งเป็นข้อดีในการคว้านักเตะและอีกอย่างที่อาจจะเป็นเหตุผลในดีลนี้ก็คือการเปิดตลาดนักเตะเอเชียนั่นเอง ต้องรอตามต่อว่าจะจบลงแบบไหนครับมาถึงการประกาศผู้โชคดีที่รับรางวัลผ้าพันคอคริสเตียน เอริคเซ่นจากวิดีโอเมื่อวันจันทร์นะครับหลายท่านตอบดีมากๆเลือกยากเหลือเกินแต่สัญญาว่าจะหารางวัลมาแจกอีกแน่นอนครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมตอบกันเข้ามา สำหรับผู้โชคดีให้ส่งรูปภาพแคปหน้าจอที่ท่านติดตามแมนยูสู้ตายนะครับ user ของท่าน แล้วก็ภาพที่แชร์วิดีโอข่าวเมื่อวันจันทร์รบกวนติดต่อมาที่ inbox เพจแมนยูสู้ตายที่ Facebook นะครับผู้โชคดีได้แก่พี่ กิตติทัศน์สารสมนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยตอบเข้ามาใน YouTube ให้เวลายืนยันตัวตนได้ถึง 3 ทุ่มตรงของวันอังคารที่ 16 พฤษภาคมนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามพวกเราด้วยดีเสมอมาครับแล้วพบกันใหม่ในรางวัลชิ้นต่อไปและวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ